สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD ไอเราก็เท่ซะด้วย ใช่ ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย บางทีเราก็เท่เกินหล่อเกิน สาวๆสวยๆมากรีดกันอะไรอย่างเงี้ย เธอจะเผลอใจบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะถามพวกเธอ เมื่อ Baby Monster Official TikTok and Instagram ได้มาอัพคลิป RUKA RORA และชิกิต้าที่มากับเพลง Disco Inferno ของ 50 Cent ใน Caption Sunglasses Trio Vibe Check งั้นเราไปฟังกันสักนิดนะคะ โย่
One, two, three, let's go. Little mama, show me how you move it.
โอ้โห swag มากทั้ง 3 คนเลย คอนเทนต์นี้นัดกันมาแบบเท่ รวมกลุ่มกันเกรใส่แว่นดำครบทีม cool kids แบบกินกันไม่ลง ไม่อยากจะคิดเลยตอนปล่อยเพลงเดตัวเอง แล้วเจอน้องๆมาร้องแรปเท่ๆแบบนี้นะ ฉันมีวูบแน่ เจ้าชิกิคือดื้อหน้าดื้อดึงหน้าทำปากจู่ไม่ไหว มาโหมดนี้ทีไรมัมหมี่ตุยทุกทีเลย แต่งตัวได้เท่ฝุดๆจนอยากจะทักว่า ผู้ชายเสื้อเขียวด้านซ้ายมือคนนี้ชื่ออะไรคะ แมนมาก สวัสดีค่ะลูกพี่เคนนี่ ขยับตัวทีได้วายความเป็นตึกดำสมกับที่เป็นตัวลูกตัวหลานของค่ายจริงๆ 언니 RUKA she's so chill and cute คาวาอี้คาวาใจ ทำไมน่ารักไม่แผ่ว ทำเราตกหลุมรักไม่หยุด ความ hoodie ที่ใส่เต้นไปด้วย มันเท่มาก ฉันกัดปากทนเสน่ห์พี่ RUKA แทบไม่ไหว แถมสีผมก็เปลี่ยนอีกแล้ว จากแดงเป็นชมพู โตโห สวยมากๆเลย คงใกล้เดบิวต์แล้วสินะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ส่วนน้อง RORA เจ้าแสงเหนือ ที่ตอนแรกแอบสับสนน้องแสงเหนือกับน้องแพร ก็แหมสวยหวานสาวผมดำเหมือนกันซะด้วย แอดเลยสับสนนิดหน่อย จังหวะผมด้านหน้าย้อยลงมาหน้าคล้ายภริตา แต่จังหวะเสยผมมา โอ้ยแอดนี่แทบสลบเลยครับ สวยเท่จนใจเจ็บ เจ้าสามเบน่ารักจนเจ็บใจ โอ้ยช็อตตอนท้ายแย่งเข้ากล้องมากขำท่าเต้นไม่ไหวชิกิต้าหนูลูกหนูเกือบหล่อแล้วแต่ไม่ทิ้งสายฮาเจ้า
โยโออิ อือเออโย โย
RORA ก็ขอผ่ามาตรงกลางฉันขอแทรกก่อนระหว่างน้องเล็กกับพี่ใหญ่ซนได้ใจกันสุดๆเมื่อไหร่จะได้เดเนาะเดบิวต์ได้ยังเดได้แล้วมั้งฉันตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินรอตั้งแต่วันนี้แล้วเนี่ย พอพูดถึงเรื่องการเดบิวต์ของน้องๆเบมอนก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆเลยนะคะทั้งการเผยตาราง comeback เดบิวต์ศิลปินช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2023 ซึ่งค่าย YG มีวง Baby Monster เดในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมประเภทอัลบั้มเดบิวต์นอกจากนี้ยังมีตารางเพลงในอัลบั้มของเบมอนหลุดออกมาตั้งแต่ยังไม่ได้ประกาศเดบิวต์เลยแถมเซอร์ไพรส์มากว่ามีถึง 13 เพลงเลยค่ะพอแฟนๆได้เห็นก็ตั้งคำถามว่าเชื่อได้ไหมเนี่ย YG จะยอมปล่อยเพลง 13 เพลงจริงหรอซึ่งที่ผ่านมาจากประวัติของ YG ไม่เคยปล่อยอัลบั้มเต็มมากกว่า 10 เพลงเลยค่ะที่มากที่สุดคือ First อัลบั้มของรุ่นพี่ Winner ที่ปล่อยอัลบั้มเต็มตั้งแต่เดย์เลย 10 เพลงยังไงเรามารอดูกันนะคะว่าของเบมอนจะมา 13 เพลงเลยจริงไหมแต่น้องๆก็ตั้ง 7 คนมันก็ไม่แน่ป่ะก็ต้องรอดูกันนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับข่าวลือนี้มีมูลไหมเชื่อได้เปล่าเพื่อนๆคนไหนรู้ลึกเมนมาบอกแอดกับเพื่อนๆในช่องใต้คลิปนี้เลยนะและคิดยังไงกับเจ้าเด็ก3เบที่มาอย่างเท่เสน่ห์เหลือล้นความสแวกที่ไม่มีใครยอมใครความชิกิต้าอยู่ทุกคลิปคือเรื่องจริงเมนกันมาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมายขอให้วันนี้เป็นวันดีๆและมีความสุขกันทุกๆคนเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย